ปิ๊กเอามันปิ๊ก เอามันปิ๊กไป
เอาไป
อุ๊ย ตายละ ผู้โดน
โอ้
ข้าวสารแหมกระสอบ เอาไปเลยเจ้า
ตายละ
สูใค่ได้สูเอาไปเลย
ตายละ วิบากกรรมเวรกูแล้ว ไปเลย บัดเดี๋ยวนี้ปี้แนน ไปเต๊อะ แหมน้ำสามปั้น น้ำสามปั้น เอามันไป เอามันไป
เออ บ่เคยแหนี่ อยู่กับสวนกับผักเนี่ยบ่ะ
เป๋นไง อะหยังหน้าบ่จื้นบ่บาน
ก็จะจื้นจะบานได้อย่างใด ก็แฮก็อยู่ตวยน้องแนน แล้วก็โดนโจมโดนเดือด วันค่ำวันค่ำเนี่ย
แล้วยายตึงบ่มีความสุขกะ
ก็คิดจะลุกขึ้นลงหาป้อเหียล้ำเหลือเนี่ย
โอ้ย คิงน่ะกะ เอาเอ๊ะเหิน หาปะปะหาน้ำคน อย่างงาม อย่างอบอุ่น สมัยพระเจ้าสุโธทนะ
เออ หาไป
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาเอ๊ะได้พญากาไล
เออ
พญากาไลนี่มีเมียอยู่สองคน แม่แก้วจันตากับกาไว แม่แก้วจันตานี่มีลูก จื้อว่าสุริยากับบัวระวง กาไวชัยสทัศน์ เปิ้นยังมีอยู่ครอบครัวอย่างอั้น มา ความฮักมันเลือกเกิดบ่ได้ มันเลือกตี้จับตี้ม่องบ่ได้ แต่บางครั้งจะต๋าน่ะ มันอาจจะต้องใจ๋กั๋นก็ได้
พี่ได้ไปเลยน่ะ
ฮะ ให้อย่าปาขึ้นไป รับรองอย่างอี้ บ่อลึกอย่าไปนึกว่าบ่อตื้น ปากบ่อลื่นอย่าหลงคะนองไปลองผลัก ตกบ่อหินปีนป่ายได้ง่ายนัก ถ้าตกบ่อรักจะสะสนไปจนต๋าย
คิงจะแหอย่างบ่าเดี๋ยวนี้
คิงเจื้อหาแน่ หาอย่าแนะนำหื้อฮู้จัก
เจื้อคิงหำล่ะ
โอ้ย ก็คิงได้ดีกี่เตื้อ เจื้อหาเนี่ย
ก็เฮือเจื้อคิงฮอน้องแนนนั่นกะ ได้ให้วันค่ำวันค่ำเนี่ย ให้แก้ให้เบื่อไปเลยนะ
ก็ว่าคิงอย่าหื้อเปิ้นสับหัวปกหัวปกได้อี้ ชีวิตคิงก็มีความสุขกะ มานี่
เออ
หายังบ่ได้ว่าอย่างเตี้ย ยังไปเอาว่าป้ออย่างเนี่ย อย่างงามคิงจะมีความอบอุ่น คิงจะมีชีวิตที่ดี
ให้จะได้มีความสุขแล้ว
เออ
คิงเจอคนใหม่แล้วกะ
โอ้ สุดยอด สุดยอดอย่างอี้
สุดยอดกว่าน้องแนนนะ
โอ้ สุดยอด งาม
ไป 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 พ่อขอไป
อู้ เป๋นเรียกเป๋นก๋าน จะได้กับเปิ้นตึงเตี้ย ยังบ่เอาคนดีๆ พระเจ้าส่งคนดีๆ มาพ่อง อู้ ไปไหนของมันนี่
มาแล้วครับ
นั่น นั่น หันก่อ หันก่อ
อ๋อ
ง่ายอย่างอยู่ มือเปียะหมด จ๋ำเป๋นก่อ หังว่าต๋อนมาอยู่ตวยใหม่ จะเยียะหื้อหมด บ่ต้องเยียะหยังสักอย่าง พุทโธ ธัมโม สังโฆ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
ก็
ได้เยียะกู้อย่าง ได้เยียะคนเดียวกู้อย่างเลย รถล้างล่ะ
ยังครับ
กั๋นนะ รถเคี่ยงกี่กั๋นล้างล่ะ
บ่ได้ล้าง
ห้องน้ำล้างล่ะ
ยังครับ
ถ้วยเต็มแอด เต็มแอด
โอ้ โอ้ ก็เยียะทีละอย่างกะครับ
ผ้า
ยังครับ
วันนึ่งมี 24 ชั่วโมง เยียะหยังไปแล้วพ่อง
ก่ำลังจะหดน้ำผักครับ
หดน้ำผัก พุทธดู ถ้าน้องบ่เยียะ อ้ายจะเยียะก่อ จะตวยมาหาก่อ มันกี่เตี้ยไรเหิน นักแก บ่ว่าจะแหมแล้วแหมล่ำ บ่ฮู้จะอู้จะใดแล้ว
เฮ้ย ไอ้เบิ้มนะ ไอ้เบิ้ม
ว่าได้เหิน เป๋นได้เหินเพื่อนรัก
อะหยัง หาเจื้อคิงนะกะ
นะ บอกแล้วพระเจ้าสุโธทนะเปิ้นตึงบอกหื้อ
พระเจ้าสุโธทนะ โอ้ แฮ่คิงหยัง
เอ้ย
ไป
เอาเปลี่ยนเอาฝูงมาจ้วยบ่าเดี๋ยวนี้
อ่ะ เอา
ต้องเก๋งอกเก๋งใจ๋เปลี่ยนตวยบ่าเดี๋ยวนี้ ป๊าดโต
ผัวเมียอยู่ตวยกั๋นต้องฟังกำกั๋น ผัวบ่ฟังกำเมียเงินคำก๋องเต็มเฮือมีเต้าใดมันก็เสี้ยง เมียบ่ฟังกำผัวเงินคำก๋องท่วมหัวมีเต้าใดมันก็เสี้ยง แม่นก่อ
ไอ้เบิ้ม แต่ก่อนแฮอยู่กับน้องแนนน่ะ เหมือนกับแฮก่ำลังจะลงนรกอะ
แล้วบ่าเดี่ยวนี้เหรอ
แฮอยู่ในนรกไปแล้ว
ปัดใบ้ปัดบอด ว่าจะใดก่อ
ลงนรกไปแล้ว
ลงนรกไปแล้ว ไอ้เหิน มันเป๋นจะอี้แหมแล้ว ไอ้เหินจะว่าจะอี้กะ ไป ไป มาตังใดปิ๊กไปตังหั้น
น้องแนนไปไหนอะ โอ้ย ปิ๊กไปอยู่กับน้องแนนแล้วเว้ย
โอ้ย
อุ้ย น้องแนนมาตวยหาแล้ว เอ้ย
มาแล้วพี่แนน
ดีใจ๋น้องแนน
ขอบคุณนะปี้เนอะ เอามันปิ๊กกำปี้เหย บ่ใค่ได้ ไปตะไวแล้วปี้ เอามันปิ๊ก เอามันปิ๊กไป
เอาไป
ตายละผู้โดน
โอ้
ข้าวสารแหมกระสอบ เอาไปเลยเจ้า
ตายละ
สูใค่ได้สูเอาไปเลย
ตายละ วิบากกรรมเวรกูแล้ว ไปเลย บัดเดี๋ยวนี้ปี้แนน ไปเต๊อะ แหมน้ำสามปั้น ไป น้ำสามปั้น เอามันไป เอามันไป
ถ้าได้ โอ้ ละก็คือละไปเลยเจ้า เฉดหัวออกไปเลย บ่เอาแล้วเจ้า นี่แฟนใหม่วันพูกจะแต่งงานแล้วเจ้า นี่
จบ จบกั๋น
แหม นี่บ่เฮ้ย
อยู่คนเดียว
เอ้ย บ่เหลือใผละบ่เฮ้ย
เฮ้ย ไปปะหั้นแหมคน
ปอแล้ว
เตี้ยแฮกะ
ขี้ยังอยู่มาเอาคนอื่นมาแฮอยู่
ของมัน แฮบ่เข้าใจ๋